อืม
มามากินเมียงปลาเผาแปะซะแปะซะเด้อมื้อนี้มากินส้มท
หนาวว่าลูกหนาวกับมาเสื้อหนาวไปใส่มา ใหญ่สด เอาเสื้อหนาวไหม
งส้มทง
หนาวตัวนั้นน่ะ
ลูกเต้ามายามปีใหม่มากินแปะซะชมทงเด้อ
บ่หนาวจังใดล่ะเบิ่งเอาเสื้อเอาแขนเขาแล้ว
ถ่าย วิดีโอ
สิกินก็ลอกเก็ดดีๆหนูขูดบ่เกลี้ยงไปไหนหรอกหนูไฟออก
มามามา เมียงเมียงเมียงมีกะทิมีกะทิ
เห็นตาแล้วหิวข้าวกับปานน้ำเนาะ
เมียงมีกะทินำกันเด้อ
ฮะ
ปลาอึดปลาหมึกนั่นแหละ
กินเมียงก็บอกว่าจะเพิ่งกินก่อนจะอร่อยจะอร่อย
เออก็ยังว่า ปลาหมึกก็บ่ค่อยได้กินเนาะ โดนๆกินก็แซ่บเนาะ
ผักบ่อืดผักเป็นกะละมัง สองกะละมัง <laughs> มามาเมียงปลาเด้อ แซ่บแซ่บ
เพิ่นมากินเมี่ยงปลาแต่ผักหลายหลาย
พี่น้องเอ้ย กินเมียงกันนำกันโอ้ยก็เมียงปลาก็กินผักเนาะ ปลา
หมอหัว
เออปลาก็เป็นกะละมังพุ่นบ่ทันสุก
ไหลใส่ดากยายอ่ะ
<laughs> อันมันสุกแล้วก็มี
ใส่เกลืออยู่ใส่บ่หลาย
ส้ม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 ถ่ายแล้ว ส้มก่อนส้มสวน
บ่ทัน
พี่มันสดก็มีดินรั่วรั่วอยู่ โอ้โอ้โอ้ลูก บ่ทันในตรงนี้ ตรงนั้นใหญ่แล้ว ถ่ายปลา เรื่องปลาปลาช่อนปลาดุกบ่ ปลาดุกใหญ่กับปลาดุกใหญ่โอ้ยเบิ่งปลาดุกใหญ่ก่อน โอ้ปลาดุกย่างไง เลี้ยงอุยหุยอยู่นี่อ้าวย่างไว้ เที่ยวทงเที่ยวทง นี่มาเที่ยวทุ่งนา ชมสวน หมากสีดา กินปลาเผา เมี่ยงปลาปลาเผาปลาหนึ่ง ส้มตำ
ปลาดุกตัวละ2 บาท 1,500 ตัว 3,000 บาท
ชมวิว กินชมวิว
มันหนักน้ำหัวอาหารมัน
ชมวิวทิวทัศน์
ตาเกียเดือนละ 3,000 เดือนละ6 กระสอบ อยู่4 เดือน
ชมสวน
เดือนละ 3,000 บาทซื้อหัวอาหารอย่างเดียว
จ้ะ ตอนนี้ชมสวนชมสวนเสร็จ ไปกินบาดนี้ทีนี้เลยโอเค ไปเมียงปลาต่อก่อนบาด